สวัสดีค่ะ EP ต่อไป เรามาช้อปปิ้งกันดีกว่า เว้ยน้องอ้อยอยากได้สายรัดเข็มขัดอ่ะ อ้อยซื้อนี่ก่อน เส้นละ100 บาทพรุ่งนี้น้องอ้อยจะใส่ชุดอันนี้ นี่ ชุดผ้าเมือง เดี๋ยวก่อนน้องอ้อยเลือกลายก่อน น้อยเดียวเองจ้า เอาไว้ใส่กับชุดอีสานมืออื่น เออเอาเรื่องยังดี
ลายสวยๆครับ
กันนะ อันนี้ดีกว่า นี่เจ้า เอาเนี่ยค่ะ เจ้า ได้แล้ว จ่ายไปแล้วหนึ่งอย่าง แบบนี้นะจ๊ะ อันนี้ผ้าฝ้ายนี่ปิดอยู่ที่ไหนคะนี่
พี่อยู่แม่สรวยฮะ
อ๋อไม่สวยนี่เลย เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน100 บาท จ้า เพิ่งเปิดกล้องปุ๊บก็จ่ายปั๊บเลย ไปแล้วไปแล้วเอาอะไรอีก นี่เองนะ น้องอ้อยจะพยายามซอฟๆตามยุค <laughs> สนับสนุนรายได้ของคนไทยกันดีกว่าเรา เดินจนขารากแหละช้อปปิ้งนิดนึงแล้วก็เดี๋ยวไปหาอะไรกินกัน หิวแล้วหิวแล้ว โอเค ค่ะ ผู้คนก็กำลังเดินทางเข้ามากัน ที่จอดรถน้อยก็ไกลไกล อันนี้คนละครึ่งก็มีนะคะ ของฝากจังหวัดเชียงรายน้ำพริกหนุ่ม อะไรหมูแดดเดียวข้าวซอยตัดสตรอเบอรี่น้องอ้อยเดินเร็วไปไหมเนี่ย หิวข้าวอ่ะ ว่าจะไปหาอะไรกินดูกันดูกัน มีสตรอเบอรี่กล่องละ180 130นะคะ หนึ่งแก้วหนึ่งแก้ว ถนนคนเดิน นี่แหละซอยนี้แหละ ซอยอาหาร งาปนงาปน โอ้อันนี้อร่อยนะคะ อันนี้งาปิ้งงาปิ้ง เอาชิ้นหนึ่ง ก็ชอบ
เอาไหม
เดี๋ยวนะ ซื้อนู่นซื้อนี่
มันไม่เนาะก็คนละชิ้น
หนึ่งชิ้น ชิ้นละ10 บาท จ้ะ
อันนี้โรยน้ำอ้อยแล้วก็ต่อ
ไปแล้วค่ะไปแล้ว อันนี้ ข้าวเม่าข้าวเม่า ตำข้าวเม่า ใช้เครื่องจักรกด ข้าวเม่าข้าวเม่า ข้าวเม่าหมี่กรอบนี่นะคะ ฝั่งนู้นก็จะเป็นสินค้า เพิ่งสตาร์ทกล้อง อันนี้ก็จะเป็นเกี่ยวกับยำ หิวกันหรือยังเอ่ย นี่ค่ะก็จะมีการป้องกัน คนละครึ่งมั่งใครไม่มีเงินสดจ่ายได้นะคะ โอเคค่ะให้ชมก่อนให้ชม
เนี่ยก็กล้วย
อันนี้จะเป็นอาหารคล้ายๆตลาดทั่วไปจ้ะ บัฟเฟิลของโปรดเลยแต่ว่า เก็บท้องไว้กินอันนี้ดีกว่าหลายอย่างเลยอยากกิน ทางนี้ก็จะเป็น สภาพพื้นเมือง มะพร้าวทาโกยากิ ขอโทษนะคะน้องอ้อยอาจจะเดินเร็วไปนิดนึงเพราะน้องอ้อยต้องทำเวลาเพราะว่า น้องอ้อยต้องทำเวลาไม่รู้จะทำเวลาไปไหน อันนี้แหนมเชียงราย แก้วละ20 บาท กล้วยปิ้งมันปิ้ง <laughs> เจ้าขอถ่ายจิ้มหนึ่งค่ะ อันนี้ก็ขนมครก โอ้ อันนี้โรตีสดกำทำแบบสดๆเลยจ้ะมีกระทะทำด้วยขายด้วย มาตอนนี้มาล่าชูชิ เห็นอะไรก็หิวไปหมด อาลีบาบา เคบับ นะคะ ของกินเยอะแยะเลยค่ะ ให้ชมเป็นออเดอร์ไปก่อน ใครที่มาอย่าลืมแวะซื้อแวะอุดหนุนทำเป็นของฝากได้นะคะ นะคะ แกงกระด้าง
ห้องบัญชีเดิมหมดค่ะ
ส้มมันไม่หวาน
ทองม้วนทำกันแบบสดๆเลยค่ะ ขอดูจิ้มนะเจ้า
ชิมได้นะเจ้า
ค่ะ อันนี้แม่ก้าเปิ่นก็มาเยียะกันสดๆ อันนี้มาจากตี้ไหนนะแม่
เจียงฮายเนี่ยเจ้า
อ๋อ เจียงฮายนี่แหละ เยียะกันสดๆเลยเนาะ เยียะตวยขายตวย ใผใค่อยากก็แวะมาซื้อกันนะเจ้า ทองม้วนแบบสดๆเลย นี่หอมหอมหอม อันนี้เนยกรอบ มาเด้อค่ะ มาเด้อ หิวไป หิวไป
ใจพี่ลอย
นี่นะคะ อันนี้ก็จะเป็นนี่ นี่ก็มีอินทผลัม ส้มโอเวียงแก่นก็มีนะเจ้า ค่ะ นี่นะคะ อันนี้ก็จะเป็นโซนอาหารขายทั่วไป โอ้โห สตรอเบอรี่พรีเมียม 350 อันนี้คัดเกรดอย่างดีเลยค่ะ หอยทอด นี่ก็มาแล้ว ออกจากของอาหารของกิน อันนี้ก็จะเป็นชนเผ่าขายอาหารข้าวซอยกับข้าว แต่ว่าอันนี้จะเป็น อันเนี้ยแต่ละขวดน้องอ้อยจะเข้ามาเป็นของพรุ่งนี้ละกันค่ะ นี่ มาแล้ว มาแล้ว กลับบ้านเราดีกว่า กลับบ้านเฮารักรออยู่ มาเฮียว มาเฮียว หิวข้าวแล้ว กินส้มตำดีกว่า เป็นจังไดเนาะพ่อค้าส้มตำ <laughs> อ่ะ ครกหนึ่งจ้ะ ครกหนึ่ง ข้าวเหนียวมีบ่นี่
มีครับ
ข้าวเหนียวมี มาห่อกลับบ้านเฮาแล้ว กลับบ้านเฮาแล้ว เอาหมูพวง
กี่ไม้ดีครับ
<laughs> เอาห้า กินเบิดบ่นี่ผู้เดียว อันนี้หมูยอเฮ็ดหยังนี่
หมูยอ ยำ มีตำหมูยอ
โอ้ ตำหมูยอเหรอ
ครับ เอาห้าไม้เนาะ ห้าพวง
จ้า แล้วเอาข้าวเหนียวด้วย
ข้าวเหนียวกี่
ห่อหนึ่ง แล้วก็เอาตำบักหุ่งดีกว่า ตำลาว แล้วก็อันนี้หั่นวางข้าง
โอเค
ค่ะ หาหม่องนั่งก่อน สวัสดีค่ะ <laughs> อะโวคาโด พอข่าวว่าอะโวคาโดไปได้นอปีนี้ ผู้บ่าวน้อยไปทางใดนอปีนี้
ไปทางปู้นนะเจ้า
เอ้ย ทางพี้คือเป็นตาแซ่บแท้ทางพี้ สวัสดีค่ะ <laughs> ปาด กำลังสิมากินน้ำเด้อเด้อเด้อบัดเด้อ <laughs> มาแจมน้ำหมู่แม่ใหญ่
จำเป๊ะจำเป๊ะ
เจมเป๊ะจำเป๊ะ
เห็นบ่ บ่ค่อยมีแนวรองพร้อม
เว้ย อันไหนล่ะแนวรอง ว่าไปตอนน้ำลายแตกเถอะ <laughs> คุณพ่อใหญ่หมอแคนเฮา พ่อใหญ่บ้านเด็ดละเล่งเทียบบ่
บ่
มีตำบักฮุ่งหมกหยังนั่นน่ะ
โอ้ย หมกปลาหนาวหลายจนว่า เบิ่งแน่
เบิ่งกัน เบิ่งกัน
มันหนาว
เออ ก็พอดีแหละ กำลังจ่มหิวข้าว พูดไปถ่ายงานดอกไม้มาบางหัน เดี๋ยวบอก เดี๋ยวบอก โอ้ย อันนี้เคียงเพิ่น เอา ยายกินหยัง ยายกินหยังน่ะ สมุนไพรบ่ <laughs> น้ำร้อนน่ะ สิล่ะ เบิดแตะมาฮอดดันกวางเฮากะ เออ เอาเด้อ ครบรอบไปจ้านี่ ครบรอบไป มาทันบ่นี่ มาทันบ่นี่
ครบรอบสอง
รอบสอง
ครูปุ่มบ่มาไว้ให้ อาจารย์ปุ่มบ่มาไว้
ครูปุ่มคือดีใจดีนะว่าเอาสมุนไพรมาให้
สมุนไพรครับ
น้องอ้อยกับสิรอง ห้องคือว่างอยู่เด้ สมุนไพร
ฮะ งูอะไร
เห็นงูเล็บเบิ่งงู ลองกัน
จัดไป
เด้อ สมุนไพรเด้อจ้า เบยแต่มาฮอด ได้แม่นมีเส้นดี
มันคักหลาย
เส้นดี เบยแต่มาฮอดปุ๊บก็ได้กินปั๊บเลย
กินแล้วหน้าใสเด้ กินแล้วหน้าสิออร่า
หน้าใสหน้าแดงติ
จ้า แม่น
มาฮอดกับมายาเพิ่นกินรถเนาะ
อันตำบักหุ่ง อัน
กินโลด
แบบว่า อีสานเฮาเนาะ
นี่แต่อีสานหมู่แม่ใหญ่เฮามื้อ
ปั้นเอาเขาเนี่ย พุ่นจำเป๊ะจำเป๊ะ อันแก้วบอง
หมูพวงกับตำบักหุ่งอยู่
อันแก้วบองเห็นไหมล่ะ แซ่บแซ่บ
บุญแม่ใหญ่ก็ยกมาให้
ยกให้ก็แล้ว
เด้อ
อิ่มแล้ว
แซ่บแซ่บ แม่ใหญ่ฝากอิ่มให้
เอา
ตอนใหญ่หายสิหยิบตอน
น้ำมันนี่เอายกให้เบิ่ง
เอา ยกลงหั่น
ยกน้ำอันนั้น
น้ำแม่ใหญ่ว่าน้ำอันนั้น
น้อง
น้ำอันนั้นล่ะว่าซั่น
สมุนไพร สมุนไพร
จ้า
น้องเอาไปพูดเนาะ
หยัง
สมุนพวงเจ้าเอาไป
โอ้ จ้า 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 มานั่งกินน้ำหมู่แม่ใหญ่นี่ล่ะ เอาจังยกมาหันยกแล้ว
เจ้าสิไปเอาหรือสิเอามานี่
เอามานี่ เอามานี่
ไป เจ้าไปเอา
ทีมงานก็ได้ อันนี้ก็ทีมงาน สิมานั่น มายืมชุดใส่โซ่งานในงานอยู่เด้
โอ้ย เยอะแยะเนาะ ชุดเขาเนาะ
อันนี้จาน นี่จาน พวกอีสานเฮาก็มีโต๊ะกินอยู่สิเด้อจ้า
มีโต๊ะกินอยู่ค่ะ พวกอีสาน แต่ว่าหม่องนี้นั่งผู้เดียว บ่มีหมู่ เพิ่นเลยอยากไปหาหมู่
ไปหาหมู่ เห็นแล้วหมู่
หมู่คุณยาย หมู่รุ่นเดียวกัน
มากินนำกัน
ยกมา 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 ไอ้ทิศยกมา
อย่าพาลูกไป กินนำกัน เอาจ้า นั่ง นั่ง เอามา จ้า น่ะ มาเด้อ ของไทยอีสาน นำมาเด้อจ้า บ่ต้องย้านเด้อจ้า
ยั่วๆ ยั่วๆ เลย
ยัง
บ่ได้เห็นกันจักเที่ยเนาะ
มาจ้า
แม่นแท้เลย
โอ้ย ของกินอีสาน
หมูพวงท่าคันทองเด้อจ้าเด้อ
หมูพวงท่าคันทองเด้อ ตำบักหุ่งกะท่าคันทอง
หมู่แม่ใหญ่กะท่าคันทอง
กะท่าคันทอง
นั่งเนี่ย
เอาโลด มีแต่ท่าคันทอง
เออ หวยเคียน หวยเคียนเครียดแล้ว หวย
เครียดแล้วได้บัดนี้
หวยเคียนเครียดแล้ว
ให้แล้ว ให้แล้ว บ่ว่าให้
เอ้ย ว่าให้หลายๆ เครียดแล้ว
แล้ว
เออ อีหยังกะท่าคันทองติ จ้า มีแต่ท่า
ท่าเด้อ
เอา หวยเคียนกับเขาท่าแล้วล่ะ หวยเคียนเขาท่า อันนี้พ่อใหญ่เฮากับมือแคนจ้า เดี๋ยวมื้ออื่นน้องอ้อยก็สิถ่ายให้เบิ่ง
หวยเคียนกับบ่ม่วนดอก
มื้อนี้มานอนนำในเด้อจ้าเด้อ มีหม่องให้นอนนำบ่ คนเสียผ้ามานำเลยเด้อนี่บ้านนี้ ว่าหันพ่องูงูสิบ่เกี่ยวสติมานอน เพื่อนทางเพิ่น เออ ผู้บ่าวสิมาหาว่าซั่นแม่ใหญ่ว่า ผู้บ่าวทางใดฟังเอาเด้อ
คันงูมาเกี่ยวนี่ผู้บ่าวมาหา
เบิดแต่มาฮอดงูกับมาเนาะ ยายเพ่งเอิ้นงูงูว่าซั่นเอิ้นตาทอง จ้า กินก่อน เดี๋ยวกินนำหมู่แม่ใหญ่ก่อน จ้า เดี๋ยวน้องอ้อยกินข้าวกับหมู่แม่ใหญ่ก่อน หิวข้าวแล้ว พักเที่ยงพอดี เดี๋ยวกินข้าวเสร็จแล้วน้องอ้อยจะให้ส้มควงของไทยอีสานเป็นจังไดเด้อจ้าเด้อ มีอีหยังแหน่ก็ค่ะติดตามเด้อค่ะ
เคยบอกเอามาพีตัว
ใส่เป็ดเดียวกับวินล่ะ ใส่แต่แก้วอะ
มึงแก้วอันนี้ก็จับนำมันโลด
ไม่ใช่อิ่มแล้วบ่น่ะ อิ่มไป
อิ่มแล้ว
อ๋อ ถ้าว่าอิ่มแล้วก็ปิดกล้องเขา ผู้บ่าวสิแล่นหนีเพิ่นว่า <laughs> ย่านอันเดียวนั่นเด้ กินข้าวอิ่มแล้วฟ้าวปิดกล้องเขา
ให้มันแล่นไปโลด แล่นนำก้นมันก็ได้
แล้วหนีบ่ได้ดอก
แล่นถือ
ไป ไปหา
แล่นถือค้อน
อันแก้วหมู่บ้านซื้อไป เขาเจ้าโทรมาสั่งอีกแล้วเด้อนี่
อยู่หั่น
เดี๋ยวสิซื้อเมือให้เขาเจ้าอยู่แซ่บ
ว่ามันเขาเฮ็ดแซ่บอยู่นี่ ของหลาน
เอามื้อ
สมปลาน้อยก็บ่ทันได้มา สมปลาอีหยังก็บ่ได้ เขาอยู่อีหยังกันอยู่กระดอกพุ่นน่ะ
บักลา กินหมูพวงบ่นี่
เฮ็ดมือแดะๆ แล้วบ่เอาแล้ว
นี่เดี๋ยวน้องอ้อยเว้าแจ๊บๆ อยู่นี่ดิ
อันนี้
จ้า
น้องอ้อยมาบ่น่ะ
จำเสียงหลานก็บ่ได้เนาะ ตาก็ได้ นั่นเห็นบ่
มา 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 มานั่งนำกัน นะ นอนนำอันตานั่นละ มีหม่องนอนบ่ สิหนาวคือปีแล้วบ่ ยุงว่าซั่น ยุงหลายบ่เมื่อคืนกะ
บ่ มันหนาวบ่มีหยัง
มันบ่มียุง
บ่ ปีแล้วบัดนะ อัน
ปีแล้วมันฝน ปีแล้วมันฝนเด้
ปีแล้วนั่น
นอนนี่มันเป็นว่าไหลมันเย็นเนาะ
ไอ้เที่ยไก่สนาม ปีไก่นะ
พระเจ้านอนอยู่ตาราง
ปีแล้วอ้อยนอนกับบ่ได้ยุ่งหลายหลาย
ปีนี้บ่มียุงหรอก
ยังคือ
โตปีไก่
ยังคือยากอยู่
บ่กลางมุ้งเลยมีมุ้งอยู่หั่นแล้วก็บ่กลางมันคืนนี่เนาะ ที่ไปไว้ก็จ้าว่าบ่ได้ว่าเปิดไฟ
ผู้ใดเก็บ
พ่อเนี่ยเก็บมาแล้วบ่มีผู้กินให้
ผู้ใดล่ะเก็บมา
ไม่ใหญ่นี่ล่ะ
มนน้ำมันไม่ใหญ่ก็ได้ตัว
ยังไง
เดี๋ยวมันใหญ่กันเดี๋ยวมา
พี่มื้อนี่
ย่านนะว่าลัดไว้ลายห้าวเขาหมุนบ่ใหญ่มื้อนั้น
มนน้ำมันไม่ใหญ่ก็ได้ดอก
เพื่อน
ทำไมไม่ยิ่ง
เรื่องใดสิให้มน
จักเพิ่นหูปานเพิ่นหูดิ จักเพิ่นนอนใส่
เรื่องใดสิให้มน
โอ้ยกันบ่สงสารน้องอ้อยกันแล้ว
บ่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 สงสาร
น้องอ้อยแล้วสิดื้อพะนั่นบ่ได้น่ะแล้วผู้เฒ่า
บ่ดื้อดอก น้ำเบิดสมุนไพรเบิดเป็นแก้วแล้วติ
บ่ใช่ก็เป็นหยังคือหาคุ้มผู้เฒ่าแท้ซั่นน่ะ เนี่ยมาเว้าเอาเปรียบเลย
ไม่ยังไรประเด็นเพิ่นไม่ยังไรเห็นเพิ่นเลยตา
เห็นน่ะได้กินน้ำอันนี้เขาหน่อยเดียว
ผู้เฒ่าคืออยากซั่นบ่
เฮ้ยแสดงว่าผู้เฒ่าก็มีไฟอยู่ตัวนี้
เปรียบเทียบเลยแม่
เหมือนว่าถึงที่เห็นผู้เรารอนะอัน ปล่อยซะอันย้ายคุณยายสิยังก่อนบอกกันนั่นมันบอกจะลืมพ้นนะ
อยู่วัดเขาลาอยู่70 80คนก็บ่เห็นบ่ได้ไปโค้มกันได้แต่
บ่
ก่อน
บ่ได้คมกันบ่
อยู่วัด
ตั้งว่า70เนาะ
นั่นแหละอาทิตย์ที่กินข้าวเราอาทิตย์
อยู่วัดท่านบ่อยู่วัดมึงแน่ข่อยสินำเจ้า
โอ้ยแม่สิเป็นน
ข่อยอยากหัวตัว
ำไปอยู่ไปตานเบิ่งเรื่องน่ะ
อันนี้อยู่วัดย่านบาปซื่อๆมันมีน้ำบักงิ้วอยู่วัดนั่นแต่ว่าออกนอกวัดมาแล้วน้ำบักงิ้วก็บ่มีมันหลุดออกเบิด
มันก็เลยสิข้านไปหากันอยู่
เฮ้ยเรื่องไหน
ออกวัดแล้วนะมักอยู่บ่คือพ่อเด้
ขึ้นพ่อ
ลืมข้าวสิ
โอ้ว่าสื่อต้องเดือดเรื่องนั่น เอาไว้ ไปกับญาตินั่นนึงก็ญาติที่บ้านมันเป็นเมาหล่อโยนเมื่อนั้นจำศีลเต็ม ไปท่านกันเขาเลยบ่เมียบ้านเลยแม่นอนเลยแม่
นั่นแล้วเขาสิเต้นนั่งเจ้า
บ้านไม่ยิงบ่
มันยิ่ง
โอ้จังบ่ยันเจ้าบ่จังบ่ยัน
วันนี้
ยังบ่ย่านเขาคงกินจนเราที่
ญาติตัวหลายก็มูมันไป
ย่านตัวไรก็รู้มันคอยสิ
นั่นล่ะญาติตัวหลายเป็นหัวใจนี่
เจ้าสิย่านนี่หยังตา
ญาติแล้วทำนั้นมันนอน ดึงอยู่ใกล้
บ่
ยังนี่เพิ่นก็หมายไว้
ดึงอยู่บ่
เออ
แต่หมู่ อสม. เพิ่นก็ไปจำศีล
เออ
เพิ่นได้หามขึ้นรถไป หามไปไกลพ่อใหญ่ หามไปไกล
เออ
มุ่งกันบ่ได้เด้อ
เออ
นอนกินกินเลยไปเมียบ้านเมียนี่แหละบ้านกันเขาแล้ว บ้านกันเขาแล้ว
แม่บ่กินกับ
แทนที่สิเมียเนาะ
อ้วนอ้วนนี่ล่ะ
แสดงว่ายังคิดหลายอยู่นะ
บ่ละกระดอกกระดาษกระเดีย
อ๋อ
คุณนี่บ่ได้เด้นี่เนาะ
เขาไหม
เขาละเหนียวเหนียว เขาไหมเขาเอา
จ้า เขาไหมมันเหนียว
เออ
อีก จ้า เขาไหมกินอีก บ่ต้องนึ่งอีกดอก
เออ
ไปนึ่งได้วะ
แม่ก็ยังอยู่นี่
แม่ก็สิฝากท้องนำมื้อนี้ล่ะ
เอ้า หมู่เพิ่นมา หมู่เพิ่นสิกินหยังล่ะ
เต็มอยู่เนาะ
นี่
ไปแล้วบ่ยาย
เอ้ย กินแล้วบ่กินน้ำ
นี่ดิ
เอามา กินแล้วสองเทื่อแล้ว นำแล้ว เพิ่นว่าพวกนี้บ่มีปากว่าซั่นว่า
สองเป๊กเลย
ยายไหลถามกินดอกแม่เป๊กมา
ไปถามเอาดิ
ไม่สิกล้าให้กินเนาะผู้เฒ่าเนาะ
ผู้เฒ่าก็มีปากเนาะ หมู่เจ้าอย่าไปว่าผู้เฒ่ากินเหล้า น้ำพ่อเขาว่านะ
หัวไข่โอกเคยกินบ่เจ้า
หัวไข่โอก เป็นจังได
แซ่บคือสิตายเนื้อ
เฮ้ย ข้าวปุ้น
ข้าวปุ้น
หัวไข่โอก
ไข่โอก เพิ่นเฮ็ดหัวไข่โอก
อยู่ไส
เอาไปเฮ็ดขายกันบ่ล่ะ
เดี๋ยวจะไปเบิ่ง เดี๋ยวจะไปเบิ่งหัวไข่โอกซั่น น้องอ้อยก็ว่าหัว
เอาเพิ่นก็คั่นแป้งนวดแป้งแล้ว
บ่เฮ็ดเส้นเลยเนาะ
บ่เฮ็ดเป็นเส้นเด้อ
เออ เอาไปหยอด
แป้งเดียวกันกับขนมเส้น
เออ แป้งเดียวกัน
เส้น
แป้งขนมเส้นอะ แกนก็เนาะ
แซ่บอยู่เด้อ
โอ้ย กับตำบักหุ่ง
ไม่กินเล่นที่วัดบ้าน
กินเล่นจนโตตา กินอีหลีนี่ล่ะ
หัวไข่โอกว่าสิ
กินเล่นดอก
แซ่บอยู่ ไข่มาก
นี่จ้า หลังจากที่น้องอ้อยกินข้าวกับหมู่แม่ใหญ่เสร็จแล้ว กินข้าวเสร็จแล้ว เดี๋ยวขอพักยกก่อนเด้อจ้าเด้อ เดี๋ยวจังได๋น้องอ้อยจะพาแวะเที่ยวข่วง ทำความสะอาดโต๊ะกัน ทำความสะอาดโต๊ะกัน อิ่มแล้ว อิ่มแล้ว หมู่แม่ใหญ่เพิ่นกลับไปทำงานต่อ ตามหมู่อะหยัง ข่วงอีสาน เฮาก็สิเปิดเพลงอีสาน ก็เสียดายจ้า ค่ะ ลาก่อนนะคะ คลิปนี้กินข้าวเสร็จแล้ว เดี๋ยวน้องอ้อยจะพาไปเบิ่งตอนเย็นอีกเทื่อนึง กินข้าวเสร็จแล้วลิปสติกก็หายละ เนี่ยก็อ้อยขอขอบคุณหลายๆ ค่ะ ติดตาม EP ต่อไปด้วยนะคะ น้องอ้อยหอยใหญ่ใส่ครกค่ะ